ช่วงขึ้นหลังกันต่อนะครับ บาร์เซโลนาเคลียร์ลูกเปิดนะครับตอนนี้ Bayern Munich นำบาร์เซโลนา1-0ครับ อุ้ยเอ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 ้ยรับ ไป ปึ๊บนี่ครับ เราเบนมาแล้วเราเบน นะครับ ขอลูกไหมขอลูกกูจ่ายยิงเอ้า มุลเลอร์งงเลยครับ ด้วยครับ นี่ครับ จ่าย ยิง ไม่ถนัดแหม โอ้ย มา นี่ลุงสองครับ โกเมสอยากได้บอลเอาไป เอ้าเอ้ยไม่เข้าอีกเอ้ยบอลอยู่ไหนเอาออกไปแล้ว เตะมุมครับ พ้องไงกระตุกพ้องดิยัด เอา เอาให้พอเอา นี่แย่งเอาฟาวอีก เอ้ยกูทำอะไร เฮ้ยสวย ไป วิ่งให้ทันวิ่งให้ทันครับวิ่งให้ทัน อุ้ยเอ้าเฮ้ยสวยแล้วปิดให้หมด เฮ้ยมันยืนเข้ามาในมันยืนเข้าข้างในลามวิ่งไป ดีเรียบร้อยครับ ไปเลยนี่ เอา โอ้ย มา เอ้ยสวยแล้ว เอ้ยมาเอ้ยแย่งนี่ สีรามเก่งมากครับ จ่ายทะลุช่องไปเลยเอา นี่เอา เฮ้ยกูฟาวอะไร ดูครับ ฮะ เอาละเปลี่ยนตัวครับจังหวะกับบูสเกตกับ ฟาเบกัสนะครับ มา เรียบร้อยครับ แย่ง นี่ครับเอ้าส่งให้เขาอีก เจริญแล้วมึง นี่ ไหนมีใครไหมครับ มี โอ้ย นี่ นี่โอ้ย อ้าวทิ้งนี่ไม่ฟาวนะมึง รอบเบนครับ เฮ้ย สะดุด เฮ้ย เอ้ยมามึงมาไอ้เปโตมาเอ้ยเอา มาเฮ้ย เรียบร้อยครับมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งแล้วไปแล้วดู นี่มามึงลุมสามลุมมาไอ้พอมาลุมสามมา ไปเลย อ้าว แกไหมเอา นี่ ลำนาครับแหม ไหนดูดิ โอ้โหยังจะเห็นอยู่เนาะ โอ้ยเจโรโบเต็งครับ ไปเลยแค่นี้พอ นี่เอาติดอีก เอา มาเอ้ยเอา โอ้โห โอ้โห มานี่ ไปเลยโรเบนไปเลย อ่ะสายว่างจ่าย เอ้ย เสร็จกูเอา ซ้ำอีกนั่นแหละ นี่ครับ2-0นะครับ โดยลูกทีมของมาริโอโกเมสคนเดิมครับ ดูอีกครั้งครับ แหมตอนแรกนี่ครับจ่ายนะดูช่องดูเหมือนจะไม่ทันครับนี่ครับมูลเลอร์ ยิงเข้าติดนี่ครับ นี่ครับ เตะอัดโกหน่อยครับนี่ครับประเดิม เรียบร้อยครับ ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนำแล้วครับ 2-0 แต่ยังไม่สะใจพอครับ เฮ้ยนี่เมสซี่ทำอะไรเฮ้ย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 สวยแล้วสวยแล้วหานะเฮ้ยนี่ ไป เพี้ย ไม่เข้า อี เอาไป นี่เรียบร้อยครับมีฟีน่ามาแล้วไปเลย เอา บ้า เตะให้ มาเบน สวายไซเกอร์มาแล้วครับถอฟฟี่หน่อยเตะยิงโอ้โหสุดยอดมากลูกนี้ 3-0แล้วครับสะใจสมใจแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยสมใจแล้วแม่ 3-0กูทำได้แล้วเว้ย เสื้อฟิตมากแล้วครับสวายไซเกอร์ ดูอีกทีครับ นี่ครับคาร์ลอสไปส่งแบบ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ยิงตูมใหญ่ครับนี่ครับ ดูครับ โอ้ว้าว เรียบร้อยแล้วฉลองกันยกใหญ่นะครับ Bayern Munich 3-0 ได้นี่สุดยอดมากครับ
Substitution for Barcelona.
วันนี้เปลี่ยนตัวครับ
Number 22,
Bayern Munich ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ
Coming on the field is number 20,
เรียบร้อยแล้วนี่บาตูเบอร์
Adriano.
มาโทมัสมูลเลอร์มาแล้วให้สะใจรอบนึงนะครับ อ้าวยิงไม่ ขอเปลี่ยนตัวหน่อยครับ ทดเวลา1 นาทีแล้วก็ให้คุ้ม โทนี่ครอสมาแทนลิเบอรี่ชื่อถูกปากก็ไม่รู้ครับโอลิชแทนมุลเลอร์นะครับ โอเคสองคนนี้พอครับ ไป ที่เหลือกูฝากด้วยกูเหนื่อย นะครับ
Substitution on the field.
เจโรโบเต็งอีกลูกหนึ่งโอ้โหอีกแล้วครับแหมลูกโมงลูกที่2ครับต่อจากเกมที่แล้วนะครับตอนนี้ 4-0 แล้ว ก็ขอบคุณความสูงครับเจโรโบเต็งสุดยอดมากครับ เฮ้ย 4-0 แล้วโคตรสะใจเลยว่าตอนแรกก็แค่3ตอนนี้ได้4แม่สุดยอด นี่ครับ ใช้ความสูงเป็นประโยชน์ครับ อ้าวเฮ้ยกล้องถ่ายเลยวะ นี่ครับ นี่ครับวิ่งมาแล้วครับเอ้ยไม่มีใครถึงครับแหม สบายใจแล้วครับตอนนี้ Bayern Munich ทดเวลา1 นาทีครับตอนนี้เกินมา1 นาทีกว่าครับ นี่ก็ปาไปเกือบ2 นาทีแล้วครับ นี่ครับอ้าวเมสซี่เอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ อีเลซ่านี่ครับนอยเออร์เซฟได้ ลูกเตโมของบาร์เซโลนาครับ มาดูอีกครั้งครับ อีเลซ่าจบนี้จังหวะจบโอ้โหเซฟได้ครับ อิมานูเอลนอยเออร์ นี่คือลูกเตโมของบาร์เซโลนาครับ ลูกเตโมสุดท้ายครับ ทำได้ไหมครับนั่น แม่เกือบโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากครับแม่อิมานูเอลนอยเออร์ ยังเซฟได้อยู่นะครับ นี่ครับตอนแรกนี่ว่าเย็บทันอยู่ครับ เตะโอ้ยเซฟหนึ่งครับ เดี๋ยวครับส่งให้ ใครวะไม่เห็นวะ นี่ครับ super save 2เลยครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของบาร์เซโลนา จะยัดไหมครับ ไป เรียบร้อยครับ รอบล้างแค้นครั้งนี้บาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาครับตอนนี้ Bayern Munich ชนะไป 4-0 ครับถือว่าเหนือความคาดหมายเหลือเกินครับ
Ladies and gentlemen, we won.
ครับ ขอขอบคุณ
Thank you very much for your support.
สปอนเซอร์ ครับ CGG นะครับที่ทำให้มีการถ่ายทอดสดวันนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ